สบายดี มื้อนี้สาวเสียงขวางเฮากะสิพาทุกท่านมาเฮ็ดข้าวต้มน้ำมันหมูกินเด้อ ซึ่งขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดสิมีอันเลอแด่นั้นเฮากะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า สำหรับส่วนประกอบหลักๆของเฮาก็จะมีข้าวเหนียวเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวไก่น้อยเด้อ สาวเสียงขวางจิใส่สองกิโลเนาะพี่น้อง เพื่อมาเฮ็ดข้าวต้มในมื้อนี้ อันนี้เป็นข้าวไก่น้อยเม่อๆเลยเนาะพี่น้องเอ๋ย ต่อมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอมบัวแดงที่เฮาซอยเฮ็ดมุ่นๆแล้วเนาะ ต่อมาอันนี้ก็แม่นเบอร์หอมบัวเนาะทุกคนที่เฮาซอยให้มันลักษณะประมาณนี้ แล้วที่สำคัญเนาะ อันนี้ก็คือหมากถั่วหลังแตกที่สาวเสียงขวางใส่เฮ็ดข้าวต้มมื้อนี้หนึ่งกิโลนั่นเองเนาะ บ้านสาวเสียงขวางเอิ้นว่าหมากถั่วหลังแตก บ้าน เอฟ ซี เอิ้นว่าอันลือกะคอมเมนต์บอกสาวเสียงขวางได้เด้อ ต่อมาเนาะ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นที่สาวเสียงขวางใส่มาเฮ็ดข้าวต้มในมื้อนี้ สาวเสียงขวางใส่หมูอยู่หนึ่งกิโลนั่นเองเนาะพี่น้อง เราจะเอามาซอยเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้หรือว่าเป็นเปี้ยงยาวๆแบบนี้เด้อ ต่อมาเนาะ อันนี้ก็คือน้ำเปล่าที่เราสิมาคนเสิร์ฟข้าว อันนี้ก็คือแป้งนัวเนาะ สาวเสียงขวางจิใส่อยู่สามบ่วงแกง อันนี้ก็คือเกลือสามบ่วงแกง พริกไทยสองบ่วงแกง สำหรับส่วนประกอบหลักๆก็จิมีส่ำนี้เนาะ ต่อมาเราก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้า ขั้นตอนต่อมาเราก็เอามักถั่วหลังแตกไปตำให้มุ่นละเอียด หรือว่าผู้เหลือจิใส่เครื่องบดก็ได้เนาะ แต่ว่าสาวเสียงขวางจิตำเอา ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่หัวหอมบัวแดงที่ซอยไว้เมื่อกี้นี้ ใส่เกลือลงประมาณหนึ่งบ่วงกาเฟ ใส่แป้งนัวลงประมาณหนึ่งบ่วงกาเฟคือกัน ต่อมาเนาะ เฮาก็ใส่พริกไทยดำหนึ่งบ่วงกาแฟคือกันเด้อพี่น้อง ตัวนี้มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ปรุงตามเจอที่เฮามักเลยเด้อ หลังจากนั้นเนาะก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันดี หลังจากทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เฮาก็เพิ่มสีสันให้มักถั่วของเฮาโดยการโรยใบหอมบั่วซอยลงไปหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันละเอียด หลังจากที่คนเข้ากันละเอียดแล้วหน้าตาของมักถั่วเฮาก็จะเป็นแบบนี้เด้อ ต่อมาเฮาก็มาปรุงหมูเนาะ ใส่เกลือลงครึ่งบ่วงกาเฟ ใส่แป้งนัวลงครึ่งบ่วงกาเฟ ต่อมาก็ใส่พริกไทยดำเนาะครึ่งบ่วงกาเฟ แล้วก็ตามมาด้วยใบหอมบั่วที่เฮาซอยไว้เมื่อกี้ หลังจากนั้นเนาะทุกคนเฮาก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันละเอียดเนาะ ถ้าว่าผู้เลอมักรสชาติแบบหรือก็ปรุงเอาตามเจอเลยเด้อพี่น้อง หลังจากที่คนเข้ากันละเอียดแล้วเฮาก็จะได้หน้าตาของหมูออกมาเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ ต่อมาเนาะเฮาก็มาเบิ่งวิธีการปรุงข้าวเหนียวของเฮาเลยจ้า ทีแรกเนาะก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่เกลือลงหนึ่งบ่วงกาเฟ ใส่แป้งนัวลงหนึ่งบ่วงกาเฟ ตามมาด้วยพริกไทยหนึ่งบ่วงกาเฟ สุดท้ายเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ใบหอมบั่วที่เฮาซอยไว้ลงไปหมดเลย หลังจากนั้นเนาะก็คนให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง สำหรับข้าวเหนียวเนาะ ถ้าว่าข้าวของ เอฟ ซี มันแข็งเฮาก็สามารถเอาไปม่าก่อนแล้วจึงมาเฮ็ดเนาะ แต่ว่าข้าวของสาวเชียงขวางมันอ่อนอยู่แล้วก็เลยว่าเอามาปรุงเลยเนาะพี่น้อง บ่ต้องเอาไปม่า เอาไปม่ามันจิเละโพดเนาะ หน้าตาของข้าวเฮาก็สิออกมาประมาณนี้เด้อ หลังจากปรุงทุกอย่างแล้วหมดแล้วเนาะ บัดนี้สาวเสียงขวางก็สิพาทุกท่านมาห่อข้าวต้มน้ำมันหมูกันเนาะ สำหรับเบอร์ตองที่เฮาเอามาห่อสาวเสียงขวางจีห่อแต่สองเบอร์เท่านั้นเด้อ ถ้าว่าผู้เลอจิเซอร์สามก็ได้เนาะ แต่สาวเสียงขวางจีใส่แต่สองเบอร์พี่น้อง ใส่สองก็พอแล้วเนาะ ต่อมาเฮาก็ตักข้าวเซอร์ก่อน สาวเสียงขวางจีใส่สามบ่วงแกงเด้อ ถ้าผู้เลอจีเซอร์สี่เซอร์ห้าก็ได้เนาะ อิงตามขนาดของตอง หลังจากที่เสิร์ฟข้าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาวเชียงขวางก็สิเอาในมักถั่วเนาะมาปกเสิร์ฟทางเทิงเลยพี่น้อง มักถั่วนี้สาวเชียงขวางจิใส่โคมละหนึ่งบ่วงเนาะ ถ้าว่าผู้เลอจิเสิร์ฟสองเสิร์ฟสามก็ได้ ตามมาด้วยเอาสิ้นหมูเนาะพี่น้อง ผ่าใส่เครื่องกลางเลย หลังจากนั้นเนาะเฮาก็เกียมมาห่อตองของเฮาเลย วิธีการห่อตองก็ง่ายๆเนาะพี่น้อง สาวเชียงขวางแนะนำเนาะเวลาห่อบ่ให้ เอฟ ซี เนาะเฮ็ดแน่นจนเกินไป เพราะว่าข้าวของเฮามันยังจิตึ้งขึ้นมาอีกหั้นนะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดแน่นเกินไป ตองของเฮาอาจจะแตกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้หั้นสำคัญหลายเนาะ วิธีการกีบตองห่อตองกะง่ายๆพี่น้อง ค่อยๆพับมันมาเนาะ แน่กะจิได้แล้วเนาะ ข้าวต้มน้ำมันหมูของเฮาโคมเยอะๆงามๆพี่น้องเอ้ย ลักษณะมันกะจิเป็นแบบนี้เนาะเด ต่อมาสาวเชียงขวางกะสิพาทุกท่านมามัดข้าวต้มเนาะ วิธีการมัดเฮาจิมัดเฮ็ดเป็นสามส่วน แล้วสำหรับตอกที่เฮามัดเนาะก็บ่ต้องฮัดข้าวต้มเฮาแห้งจนเกินไปเด้อพี่น้อง มัดให้มันค่อยๆเนาะ พอดีให้ตองเฮาอยู่ บ่ต้องเฮ็ดแน่นเกินไป แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหล่มจนเกินไป ลักษณะของการมัดเนาะ เฮาสิมัดเฮ็ดเป็นสามย่านห่างกันประมาณข้อมือหนึ่งเด้อพี่น้อง วิธีการมัดขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เฮาก็ต้องเอาไม้ตอกเหน็บเข้ากับตอกที่เฮามัดอยู่ในข้าวต้ม แล้วสองตอกที่เฮาม้วนหั้นเฮาต้องเอามัดติดเลยเด้อพี่น้อง เด้ ข้าวต้มของเฮาก็ถือว่าได้แล้วเนาะ ข้าวต้มน้ำมันหมูโคมเยอะๆงามๆพี่น้องเอ๋ยเด้ เฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวเชียงขวางจิพามาเบิ่งหลังจากที่เฮามัดแล้วแหละเนาะ ข้าวต้มน้ำมันหมูของเฮากาถือว่าห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนกาหน้าตาออกมาก็จิประมาณนี้เนาะเด้ ผู้เลอมักโคมเยอะก็ห่อเยอะ ผู้เลอมักโคมน้อยก็ห่อน้อยเนาะ ต่อมาเนาะเฮาก็เอาข้าวต้มของเฮาลงไปเซอร์ในหม้อเลย แล้วก็ทอกน้ำเซอร์แบบนี้ต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงพี่น้อง หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปข้าวต้มของเฮาก็ถือว่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน หอมขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวสาวเสียงขวางสิมาแกะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งนำกันเนาะว่าหน้าตาของข้าวต้มน้ำมันหมูเฮาสิเป็นแบบเลอ ว้าว ทุกคนเป็นตาแซ่บขนาดเลย สำหรับขั้นตอนและก็วิธีการเฮ็ดข้าวต้มของเฮาเนาะก็ง่ายง่าย เอฟ ซี ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ รับรองว่าเฮ็ดสูตรสาวเชียงขวางนี่แล้วสิติดเจอแน่นอนเนาะ แล้วถ้า เอฟ ซี ท่านเลอเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์เนาะก็ช่วยกดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเชียงขวางได้เด้อ ขอบเจอ เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้